สวัสดีครับพามาตัดผักพี่น้องผักหัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับหัวซ้ำเข่งนี่พี่น้องเห็นบ่ ซ้ำกันกับเข่งนี่ครับนี่ มันนี่ก็ตัดเป็นลายหัวแล้วครับ เดี๋ยวจะมาร่วมกันพี่น้อง อุ้ย จะไปจังได้ล่ะครับ ครับ มันต้องถือไปเทียละหัวเลยพี่น้อง นี่วะ จะไปเหนียวซ้ำโตคนนี่พี่น้อง มันใหญ่คักเลยครับ ไม่ว่ามันนี้ก็ โอ้โอ้ เห็นไหมเห็นไหม เบิ่งพี่น้อง มีหัวใหญ่ๆครับ ซ่อนหัวผัก โอ้เห็นบ่ ถือไปก่อนพี่น้อง ไอ้เสียจังใดใส่เข่งแนวได้หรอ โอ้ย ไปว่างก่อน ไปบ่ได้ นะมันยางส้มพักน้ำกันครับ หัวยังไงพี่น้อง ครับ เป็นเงาใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ เป็นหัวครับ เออพริกก็คักแห้งงาก็คักแห้ง งาก็หลาย ถ้าว่าจกโศกก็บ่ได้ครับ ว่าจอบมาซับหญ้าออกหญ้ารกหลาย ผมก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ